Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด พูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมคุณบารักโอบามาก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวข่าวออกมาจากทางฝั่งของทำเนียบขาวนะครับว่าบินกลับมาที่กรุงวอชิงตันดีซีแบบด่วนๆเลยนะครับเพื่อเข้ามาร่วมการประชุมหารือกันนะครับกับทางฝั่งของพรรคริพับลิกันนี่นะครับตรงนี้มันจะทำให้แนวโน้มหรือว่า sentiment ในการลงทุนในทองคำนั้นดีขึ้นไหมครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีข้อยุติของทางปัญหาทาง fiscal cliff ได้จริงก่อนก่อนปีใหม่นะคะก็ถือได้ว่าในระยะสั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรทองคำออกมาบ้างก็มีอยู่
อ๋อครับ
โดยรวมนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อยุติจริงนะคะในภาพรวมระยะยาวก็ยังถือว่ายังสนับสนุนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าพอมีความคืบหน้าทางปัญหาทาง fiscal cliff นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็ยังมีแรงขายแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวนะคะแต่สังเกตเห็นจากเมื่อวานนี้นะคะพอมีข่าวออกมาว่านายบารักโอบามากลับมาเร็วขึ้นนะคะก็ตรงนี้ก็มีแรงหนุนเข้ามาซื้อทองคำส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นไปแต่ก็ไปทดสอบแนวต้านบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะคะแล้วก็มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เองนะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาก็ค่อนข้างมิกซ์นะคะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแล้วก็จะเห็นได้ว่าคือเป็นวัน Boxing Day ด้วยแล้วก็ทำให้หลายๆตลาดนะคะก็มีการหยุดทำการเพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันนะคะก็ในตลาดบ้านเราก็ถือว่ายังค่อนข้างเงียบนะคะแล้วก็ไปเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวในช่วงกลางคืนที่ตลาดสหรัฐอเมริกาเปิดนะคะแต่ว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะตลาดเปิดทำการปกตินะคะราคาทองคำอาจจะมีการเคลื่อนไหวมากกว่าสามวันทำการที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็ต้องแนะนำว่าเป็นช่วงเป็นสองวันสุดท้ายของปีนะคะแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ถือว่าเบาบางแล้วเพราะว่านักลงทุนก็ลด
ครับ
position ในการลงทุนลงนะคะแล้วก็กองทุนต่างๆ hedge fund ต่างๆก็ถือว่าได้ปิด position ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าแรงซื้อนะคะก็อาจจะมีเข้ามาบ้างในช่วงที่ราคาทองคำย่อตัวแต่ว่าก็ยังไม่ได้หนาแน่นพอที่จะทำให้ราคาทองคำผ่านแนวต้านแต่ละระดับไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังให้กรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำน่าจะยังอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแนวรับของวันนะคะให้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญส่วนแนวต้านยังอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะก็แนะนำนักลงทุนดูว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำ สามารถปิดแล้วก็ยืนได้เหนือที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะโอกาสที่หลังจากปีใหม่เปิดมาราคาทองคำจะมีการดีดตัวขึ้นได้นะคะตรงนี้ก็มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็อย่างเดิมนะคะว่าแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ไม่ควรจะหลุดนะคะถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็แนะนำอาจจะ stop loss ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เพราะว่าน่าจะมีแรงขายแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวย่อลงแรงได้ค่ะ
อืมครับ สำหรับกรอบ future ล่ะครับประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future ซี รีส์ G นะคะ แนวรับอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับอันนี้ดูซีรีส์ G เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้เองเนี่ยสภาพคล่องของการลงทุนในทองคำอย่างที่คุณนัทเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เกิดการแกว่งตัวในกรอบกว้างๆไหมครับมีความเป็นไปได้ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ ก็เนื่องจากพอปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะคะ ถ้ามีออเดอร์ล็อตใหญ่หรือว่าราคาทองคำหลุดตามจุดต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีมีแรงทางเทคนิคเข้ามาได้นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะเหวี่ยงเหมือนกับปลายปีที่แล้วก็มีอยู่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนนะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็อาจจะเข้ามาลงทุนอีกครั้งหลังปีใหม่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นอาจจะซื้อขายตามกรอบ
อืม
แต่ก็แนะนำให้ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วเสี่ยงไปไหมครับถ้าหากว่าจะถือข้ามไปในช่วงของสัปดาห์หน้าช่วงของปีใหม่ครับ
ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักลงทุนมีต้นทุนที่ต่ำนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะถือต่อไปได้ หรือว่าถ้านักลงทุนที่เปิด short position นะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาก็อาจจะปิด position ไป ถือว่าความเสี่ยงก็มีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่มากนักค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณนัทครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับผมนั่นคือมุมมองนะครับจาก Classic Gold Futures นะครับก็ยังคงให้แนวรับนะครับไว้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญแนวรับถัดมา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญส่วนแนวต้านนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญแล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ